สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ประยุทธ์ โชว์วิสัยทัศน์กลางวงวปอ ลั่น ต้องสร้างธุรกิจมูลค่าสูงทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ที่ตึกสันติไมตรีหลังนอก ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานรับฟังการแถลงผลการศึกษา เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่ 63 วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพของทั้ง 3 เหล่าทัพ ประจำปีการศึกษา 2563 ผ่านระบบ Virtual Presentation โดยคณะนักศึกษาวปอ.รุ่นที่ 63 ได้จัดทำข้อเสนอ แนวทางการพัฒนาประเทศ เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยให้ความสำคัญใน 2 มิติคือ มิติความมั่นคง มุ่งเน้นการบริหารจัดการความมั่นคง เพื่อมิให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และ 2 มิติการพัฒนาประเทศ มุ่งเน้นการปรับตัวให้มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศในด้านต่างๆ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีน้อมนำพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงรับสั่งให้มีการสืบสาน รักษา และต่อยอด เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความสุข และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 โดยระบุว่ารัฐบาลได้นำมาปรับเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภค การวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี และระบบการสื่อสารโทรคมนาคม เพื่อเป็นรากฐานให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจดิจิทัล สังคมเข้มแข็ง เติบโตได้ด้วยนวัตกรรมในระยะยาว นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยสถาบัน IMD ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 28 จากทั้งหมด 64 ประเทศ ว่ามีอันดับที่ดีขึ้นจากปีที่แล้ว การจัดอันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจในธนาคารโลก ไทยอยู่อันดับที่ 21 จาก 190 ประเทศ จากเดิมที่อยู่อันดับที่ 27 ในปีที่แล้ว โดยเป็นอันดับที่สูงที่สุดในรอบ 6 ปี สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของรัฐบาล ในการเดินหน้ายกระดับ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ให้ก้าวหน้าในระดับสากลอย่างจริงจัง นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการผลักดันการพัฒนา 3 ประการ เพื่อสร้างโครงสร้างโอกาสให้ประเทศไทย ได้แก่ 1. เร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลของประเทศ ให้พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลง จัดทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ซึ่งในอนาคต ข้อมูลจะเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า และมีความสำคัญไม่ต่างจากทรัพยากรอื่นๆ 2. เร่งสร้างความแข็งแกร่งจากเศรษฐกิจภายในประเทศ กระจายโอกาสทางเศรษฐกิจลงไปในระดับพื้นที่ เพิ่มสัดส่วนของเศรษฐกิจดิจิทัลให้มีสัดส่วนที่สูงขึ้น ภายใต้แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน BCG Economy และ 3. การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รัฐบาลพร้อมเปิดรับฟังความเห็นของคนรุ่นใหม่ และต้องการให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศ เพื่อเชื่อมโยงประชาชนให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารราชการอย่างแท้จริง ในตอนท้าย พลเอกประยุทธ์กล่าวย้ำถึงการเตรียมความพร้อมประเทศว่า ต้องเผชิญกับความท้าทายรูปแบบใหม่ โดยความปกติใหม่จะถูกแทนที่ด้วยความปกติถัดไป หรือที่เรียกว่า next normal ดังนั้นต้องใช้โอกาสนี้พลิกโฉมประเทศไทย ยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทย ให้มีธุรกิจที่มีมูลค่าสูงขึ้น ยูนิคอร์น ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และขยายไปยังนานาประเทศด้วย นายกรัฐมนตรีรับข้อเสนอแนวทางการพัฒนาประเทศ วปอ.รุ่นที่ 63 ตรงกับนโยบายที่รัฐบาลได้ดำเนินการอยู่แล้ว และพร้อมจะรับข้อเสนอแนวทางการพัฒนาประเทศจากวปอ.รุ่นที่ 63 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมประเทศ รองรับเทคโนโลยีดิจิทัลสู่อนาคต สส.บางตา โหวตร่างแก้ไขกฎหมายอาญา สุชาติ รอครบองค์ประชุมไม่ไหว สั่งปิดประชุม ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีนายสุชาติ ตันเจริญ รองประธานสภาคนที่ 1 เป็นประธานในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งคณะรัฐมนตรีเสนอในวาระรับหลักการ โดยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการยุติธรรม นำเสนอรายละเอียดของร่างกฎหมายว่า ได้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญา โดยปรับเพิ่มเกณฑ์อายุขั้นต่ำที่จะรับโทษทางอาญา จากเดิมที่กำหนด 10 ปี เป็น 12 ปี โดยแก้ไขจำนวน 2 มาตรา คือมาตรา 73 วรรคแรก ที่กำหนดว่า เด็กอายุไม่เกิน 12 ปี หากกระทำความผิดตามกฎหมายไม่ต้องรับโทษ และแก้ไขมาตรา 74 วรรคแรก กำหนดว่าเด็กอายุมากกว่า 12 ปี แต่ไม่ถึง 15 ปี หากกระทำผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติไม่ต้องรับโทษ นายสมศักดิ์กล่าวชี้แจงด้วยว่า สำหรับเหตุผลที่ต้องแก้ไข คือทางการแพทย์ระบุว่าเด็กอายุ 7-12 ปี ยังพัฒนาความคิด สติปัญญา และจริยธรรมไม่สมบูรณ์ ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ไม่สามารถคาดการผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตนได้ นอกจากนั้น การวิจัยศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของเด็กพบว่า เด็กที่อายุน้อยเมื่อกระทำผิด มีแนวโน้มจะกระทำผิดซ้ำ และเป็นนิสัย หากนำเข้ากระบวนการยุติธรรมก่อนวัยอันควร มีผลเสียต่อการกลับมาใช้ชีวิตปกติ นอกจากนั้นยังพบว่าสถิติเด็กอายุ 7-12 ปี กระทำผิดมีแนวโน้มลดลง และที่สำคัญคือ เพื่อแก้ไขให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐธรรมนูญ และอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและกติการะหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ ดังนั้น สส.ได้อภิปรายก่อนรับหลักการ โดยมีข้อทักท้วงการแก้ไขกฎหมายที่ไม่ครบถ้วน กับข้อเสนอแนะของคณะรัฐมนตรี สิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาติ ที่นอกจากจะปรับเกณฑ์อายุแล้ว ยังต้องคำนึงถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยวเด็ก อีกทั้งยังมองว่าการเสนอแก้ไขหลักเกณฑ์ดังกล่าว ไม่ควรตั้งคณะกรรมาธิการให้ใช้สภาพิจารณา 3 วาระรวด เนื่องจากเนื้อหาของร่างกฎหมายไม่สามารถปรับแก้รายละเอียดได้ เพราะหลักการที่เสนอร่างกฎหมายนั้นกำหนดไว้แล้ว หลังจากมีผู้อภิปรายจนครบถ้วน นายสุชาติได้เรียกสสเข้าห้องประชุม เพื่อนับองค์ประชุมและลงมติ แต่ต้องใช้เวลารอสมาชิกนานกว่า 5 นาที ทำให้นายสุชาติกล่าวว่า ประธานไม่รอแล้วครับ ขอปิดประชุม และสั่งปิดการประชุมทันทีในเวลา 19:04 น.ทำให้สภาต้องค้างการลงมติดังกล่าว และไม่สามารถพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 3 เมษายน ปี 60 ซึ่งพรรคเพื่อไทยขอเลื่อนให้มาพิจารณาเป็นลำดับถัดไปได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการพิจารณาร่างพรบของสภา เป็นที่สังเกตว่าการนับองค์และลงมติแต่ละครั้งนั้น มีสสเข้าร่วมแสดงตนเป็นองค์ประชุม ที่เกินกว่าองค์ประชุมจำนวน 240 คนเพียงเล็กน้อย และทำให้ผลการลงมติผ่านไปได้อย่างเฉียดฉิว ทั้งนี้ก่อนหน้านั้น นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ฐานะวิปฝ่ายค้าน กล่าวกับที่ประชุมว่า ขอให้สสฝ่ายรัฐบาลทำหน้าที่รักษาองค์ประชุมด้วย เพราะขณะนี้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่รักษาองค์ประชุมให้ หากเป็นเช่นนั้นอาจจะกระทบการทำงานได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ